สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมสภาผู้แทนราษฎร รายการตามดูผู้แทน การเมืองวันนี้กับผม Wichit Dittaprasop ครับประปกเกล้ารุ่นที่ 8 ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตร.กลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงผ่าน วันนี้เราพบกันวันอังคารที่ 23 เมษายน 2567 วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรี ประเด็นที่น่าสนใจวันนี้เราหยิบมา 3 ประเด็นหลักด้วยกันนะครับ ประเด็นแรกเลยนะครับคณะรัฐมนตรีเห็นชอบโครงการเติมเงินดิจิตอล wallet 10,000 บาท นะครับประเด็นที่ 2 ครับคณะรัฐมนตรีเห็นชอบในการจัดทำประชามติ 3 ครั้ง ในการแก้ไข รัฐธรรมนูญ และประเด็นที่ 3 นะครับ กำหนดวันเลือกสวหรือการได้มาซึ่งสวสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งชุดปัจจุบันจะครบวาระในวันที่ 10 พฤษภาคม 2567 เนื่องจากในแต่ละช่วงเราจำกัดด้วยเวลา ช่วงแรกนี้นะครับเราไปติดตาม มติคณะรัฐมนตรี เห็นชอบในการเติมเงินดิจิตอล wallet 10,000 บาท ในวงเงินรวมทั้งสิ้น 500,000 ล้าน เงินส่วนนี้เป็นเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 2568 และเงินส่วนหนึ่งจากธกส. ไปติดตามรายละเอียดกับการแถลงข่าวของท่านนายกเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และขยายความด้วยท่านชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ติดตามช่วงที่ 1 ก่อนเชิญครับ
ครับขออนุญาตเรียนนะครับวันนี้มีครม.ประชุมครม.มีประเด็น สำคัญเอาเรื่องแรกก่อนเลยนะครับเรื่องรับทราบผลการรวบรวมข้อมูล ข้อเท็จจริงและความเห็นของคณะทำงานและเห็นชอบ หลักการของกรอบ หลักการโครงการเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต ทั้งเรื่องกลุ่มเป้าหมายที่จะเข้าร่วมโครงการแนวทางเข้าร่วมโครงการของประชาชนเงื่อนไขการใช้จ่ายประเภทสินค้าการลงทะเบียนร้านค้ารวมถึงแหล่งเงิน การดำเนินโครงการซึ่งทางกระทรวงการคลัง ธนาคารธกส.และสำนักงบประมาณจะศึกษาในรายละเอียดต่อไป ส่วนข้อห่วงใยใดๆเช่นประเด็นอำนาจหน้าที่ของธกส.ได้สั่งการว่าหากมีประเด็นข้อสงสัยใดๆให้ส่งเรื่องไปสอบถามยัง กฤษฎีกา ซึ่งทุกๆพรรคร่วมรัฐบาลเห็นชอบในหลักการของโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตดังกล่าว โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์จะชี้แจงในรายละเอียดต่างๆถ้าเกิดท่านมีคำถามขอบคุณครับ ครับไม่มีครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับ
ผมขอเริ่มต้นด้วย เรื่องเพื่อเข้าสู่การขอความเห็นชอบจากครม.เรื่องใหญ่เลยนะครับเรื่องโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต ซึ่งวันนี้ คณะกรรมการนโยบายเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต ภายหลังจากมีการประชุม หารือไปหลายรอบสุดท้ายแล้วก็ได้ข้อสรุปเป็นหลักการ ของโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ซึ่ง ผมเข้าใจว่าพี่น้องสื่อมวลชนก็คงได้ฟังมาพอสมควรแต่ว่าพี่น้องทางบ้าน อาจจะจำเป็นต้องรู้รายละเอียดเพิ่มเติมผมขอสรุปอย่างนี้นะครับ โครงการนี้เนี่ย เงื่อนไขคนที่จะได้รับ จะมีอยู่ประมาณ50ล้านคน คืออายุตั้งแต่16ปีขึ้นไป เป็นคนที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะครับแล้วก็ มีรายได้ต่อปีไม่เกิน 840,000 บาท มีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันไม่เกิน 500,000 บาท แล้วก็จะต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางสมาร์ทโฟนนะครับ อันนี้ก็จะมีสิทธิ์ได้ทั้งหมดประมาณ50ล้านคน ส่วนการใช้จ่ายเนี่ยใช้จ่ายในเขตอำเภอ นะครับ ตามทะเบียนบ้าน แล้วก็ใช้ในร้านค้าขนาดเล็กร้านค้าปลีกขนาดเล็ก ในพื้นที่ในอำเภอนั้นๆซึ่ง รายละเอียดเนี่ยกระทรวงพาณิชย์จะเป็นคนกำหนดว่าร้านค้าขนาดเล็กหมายถึงร้านไหนบ้าง